เอานี้ให้เจนิวเจแนท
ไม่อันนี้ให้เจแนน
เจแนน
ปาว่านะเจนิวต้องเป็นแบบว่าเป็นเขาโตแล้วลูกต้องเป็นเกมพวกนี้ค่ะเอาเพนกวินหรือเอาหมูหรือว่าเอาเรือหรือ jungle ดีคะ
อะไรให้เจนิวดี ก็ จะพูดเหลือเพราะมันยาก
เออ jungle เออมันกล่องใหญ่ดีด้วยนี่ให้เจนิวเจแนนได้แล้วอ่ะ
ได้เลย
เฮ้ยเราสะดวกมากนะของขวัญปีใหม่เลือกจากแคมุนช็อป
นี่ ให้พวงกุญแจด้วยไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะเคยให้กันไปแล้ว ต่อไปเป็นโฮไอค่ะ
โอ้ไอต้องเป็นนี่ยานยิงนี่ยานยิง
เหรอ
ยานยิงงามเลยค่ะ
ยานยิงเหรอได้ อ่ะเอาไปกล่องหนึ่งให้โฮไอ
เย่อ่ะ ยานยิงยานยิงขอเป็นลิงห้อยๆนี่ละกันค่ะ
เฮ้ยเจน่าเป็นเกมบอร์ดพวกนี้ดีกว่าค่ะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเจน่าก็โตแล้วนะ
แล้วแต่หนูไงอ้าว
ได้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 ตามใจหนูตามใจหนูอ่ะ
ป้าบอกแล้วแต่ ป้าบอกแล้วแต่หนูแล้วก็
แล้วแต่หนูแล้วแต่หนู
ป้าเลือกเอง
อ่ะไปไป ขอโทษอ่ะตามใจหนูนะลูก
จังเกิล วันนั้นที่เรามาเล่นด้วยแล้วบอกอยากได้จำได้
จริงเหรอ อ๋อโอเคโอเค
ต่อไป
หมดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปห่อของขวัญกันค่ะเย้ ถือหมดไหมคะเนี่ย
ป้าช่วยถือไหมคะเพราะร้านนี้เขาไม่มีถุงใส่ให้อะฮะ
ใจร้ายค่ะนี่ แค่นี้นะคะคุณผู้ชมเราได้ย้ายต้นคริสต์มาสของเรามาไว้ในห้องโฮมอย่างเป็นการทางการเสร็จเรียบร้อย
<laughs> เป็นทางการยังไงคะ
ไม่รู้ นี่นะคะคือของเล่นวันปีใหม่กับวันคริสต์มาสที่จะเอามาให้พี่ๆค่ะนี่แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ
ไปซื้อมาจากไหนคะเด็กเกี่ยวของขวัญเนี่ย
อ๋อที่ร้านแคมุนช็อปค่ะแล้วก็มีนี่ด้วยค่ะตีแกะค่ะ นี่ค่ะ เป็นโคอาล่ามาที่จะเอามาแจกเพื่อนๆ
เด็กเกียวหนูรู้ไหมนอกจากเราเดี๋ยวเราจะจัดงานปีใหม่คริสต์มาสแล้วเนี่ยเราจัดงานวันเกิดหนูไปด้วยนะคะ
เย้ถึงวันเกิดอยู่แล้ว
ดีใจทำไมคะ
ก็จะได้กินมาม่า
เฮ้ย
ถ้าเจ๊ปมูต้อนรับเคมูลมาช่วยเลี้ยงหน่อยค่ะเย้
ทำไมอ่ะนึกว่าจะเรียนเองซะอีกอ่ะแม่ช่วย
โครงการห่อของขวัญค่ะนี่ค่ะไปซื้อมาจากราชบุรีค่ะ
คือจริงๆแล้วจะซื้อ10แผ่นแต่เขาบอกว่าซื้อ10แผ่นหรือซื้อ2โหลราคาเท่ากัน เพราะว่าถ้าซื้อ2โหลจะได้ราคาส่ง ก็เลยต้องซื้อ2โหลเพราะว่าราคาเท่ากับจะซื้อ10แผ่นงั้นเดี๋ยวสอนเด็กๆห่อ2แบบแบบแรกก็คือเอาแบบธรรมดาก่อนนี่น้องพริมก่อนอื่นวัดก่อนค่ะเวลาวัดนี่ทำเบาๆ
อ้าว
อย่า ให้มันเลยมาอย่างเงี้ยไม่ได้เวลาห่อแล้วเดี๋ยวมันไม่สวย ให้มันแค่กึ่งๆอย่างนี้พอ อย่างนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ค่ะด้านนี้ด้านนี้
ไม่ใช่ค่ะด้านบนล่างค่ะด้านบนล่างค่ะ
ขึ้นมาอันนี้สูงไปถอยมาถอยมา เท่านี้เท่านี้ใช่ไหมพออีกด้านหนึ่งจับกดไว้นะอย่าให้เคลื่อนนะพออีกด้านหนึ่งหนูก็วัดว่า เอาสักเท่านี้พอแล้วก็แค่นี้ก็พอนะเอามือบีบไว้เนี่ยให้มันเป็นรอย โอเคเสร็จแล้วก็ตัดกระดาษค่ะพับกระดาษอย่างนี้ให้ตรงตามรอยนี้
ตรงตามรอยไหนอ่ะ
นี่ไง
รอยที่หนูจิกไว้เมื่อกี้ค่ะใช่
เดี๋ยว แม่ช่วยเสร็จแล้วก็เอาคัตเตอร์ตัด
คัตเตอร์อันตรายไป
มันจะกลัวจะบาดมือ
เดินไกลก็ได้รูดแบบเนี้ย
ย่า
ว้าย
<laughs>
โอ้ มันไก่มันดื้อลูก โอเค บายพร้อม วางให้มันกลางนะลูกเนื่องจากด้านนี้มันจะนิ่มๆเดี๋ยวเราห่อมากดตัวตรงนี้มันจะมีปัญหาเราก็คว่ำมันซะ
ขมึกซะ
คว่ำมันเบาๆอย่างนี้ โอเคสกอตเทปติดตรงนี้ให้มัน ตรึงเอาไว้ก่อนตรึงเอาไว้ก่อน
อยู่
เข้าใจคำว่าตรึงไหมคะ
ตรึงเอาไว้ก่อน
ตึงแปลว่าตึงโป๊ะ
ตรึงแปลว่าให้มันอยู่กับที่อะค่ะลูกตรึงเอาไว้ก่อน
ตรึงไม่ใช่ตึงค่ะ
เอาอีกด้านหนึ่งเนี่ยขึ้นมาชนซึ่งดึงให้มันตึงๆอันนี้คนละตรึงกันนะ
ตึง ตึงโป๊ะนะตึงโป๊ะ
ตึงๆ
ไม่เป็นไร
นะคะ อุ้ยทำไมต้องตบมันแรง
เออตบเพื่ออะไรคะ
เสร็จแล้วด้านข้างนะคะคราวนี้ต้องดูดีๆนะคะ แล้วมันลงมาอย่างนี้ค่ะ
แบบนี้หนูทำเป็น
เออเออเออ
รูดลงมาดีๆก่อนค่ะรูดลงมาให้เรียบๆเพราะว่าถ้าหนูทำไม่เรียบเนี่ย มันจะย่น ปกติคุณแม่จะทำไว้ข้างนึงแล้วยังไม่ติดสกอตเทปแล้วก็ไปทำอีกข้างนึงก่อน ชั่วคราวก่อน
แล้วตั้งใช่ไหมไอ้ตั้งไม่ใช่
ว้าย ตั้งด้านนี้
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 น้องผิด บอกว่าตั้งหนูงง แล้วด้านนี้เละไปนิดนึง
เออ ด้าน
ช่วย
ก็ไม่บอกตั้งก็ตั้งด้านไหนไม่รู้
ก็ตั้งอีกด้าน
เออเออเออเราบอกไม่
อ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ละเอียดเองแคมุน
แม่ขอโทษ
บอกไม่ละเอียดตรงไหน
เสร็จแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะจะสะดวกแล้วคราวนี้มันก็จะทำง่ายละ
อืม
เดี๋ยวนะงงแล้วว่าทำยังไง
อย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อมันแหกอยู่แคมุนเขาเลยงงๆเลยมันแหกอยู่อ่ะ
อ๋อมานี่แม่ช่วยก่อน เพราะว่าไปแหกมา
มันแหกมันจะยากนะอ่ะดีให้ด้านหนึ่งก่อนนะ
เดี๋ยวแม่ตรึงไว้ให้ก่อน ขึ้นมา เสร็จแล้วก็พับลงมาค่ะใช่ค่ะมันย่นย่นหยุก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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแค่มูลไม่ทำของตัวเองเด็ก
เดี๋ยว ซ้อมให้ก่อน
มันไม่เรียบร้อยเลยเด็กจิ๋ว แคมุนเสียใจด้วยว่าแคมุนเจ๊งไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่นี่พิมพ์จะทำของพิมพ์หรือเปล่า
มันขึ้นจากความปราณีตกระจิ๋วต้องรีดๆแบบนี้ค่ะเอานิ้วกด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 อย่างเงี้ย
นี่ไงอ่ะยับไปหน่อย
นี่มา
โอเคอ่ะแล้วก็ติดตรงนี้ค่ะน้องพิมพ์แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะอ่ะติดค่ะ
โอ้ย
โอเคสวยอ่ะอีกด้านหนึ่ง
ง่ายไหมครับเด็กจิ๋ว
ทำเหมือนเดิมอีกด้านหนึ่ง มาตรงสองเยอะของใครนะจำได้ไหม
เจ๊เงี้ยว
แล้วเมื่อกี้ของหนู
เฮียรอ
โอเค
ถ้าใส่สีหน้าชอบสีม่วงม่วง
ต่อไปวิธีการห่อแบบนี้นะคะเราก็ต้องวางแบบขวางแบบนี้ค่ะ นี่เวลาจับวัดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องวัดให้ตรงนี้มันเลยขอบอ่ะสองข้าง จะรอดไหมคะป๊า โอเค เดี๋ยวติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเร็วเนี้ยพยายามได้ไหมคะเราเอาแค่นี้พอให้แค่นี้พอเนี่ย
เร็ว
แค่นี้พอ
แม่เร็วไหน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ได้งั้นของพิมพ์ไม่ต้องตัดลูก พับขึ้นมาทีนี้วิธีการพับตรงนี้มันจะยากนิดนึงน้องพิมพ์ต้องให้มันชนมุมอย่างเงี้ย
นี่
แล้วดึงขึ้นมาตรงๆอ่ะดึงขึ้นมาตรงๆ
แบบไหนอะเข้ม
แบบนี้ค่ะจับตรงนี้นะแล้วพับดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วพับขึ้นอย่างนี้ให้มันเข้ากันอย่างนี้ค่ะ
โอ้ย
เข้าใจยัง
เอ๊ะแบบนี้นี่เอง
แต่ตรงนี้ให้มันจัดให้มันสวยๆนิดนึงได้ไหมทำให้มันตรงขึ้นมา
เชิญนะ
ใช้ฝีมือนิดนึงติดก็ได้นะ ให้มันว่าพับขึ้นมาตรงไหนพอดีแล้วมาทำอีกด้านหนึ่งวัดขึ้นมาว่าตรงไหนพอดีพอพอดีแล้วเนี่ยก็พับเรียบลงมาอย่างนี้ก็เสร็จเลยอะค่ะ
<laughs>
นี่ไงเสร็จแล้วสวยไหม
สวยฮะ
เนี่ยตรงนี้ก็จะเรียบเรียบก็คือมันจะเรียบสวยงามมากเราติดสกอตเทปที่มองเห็น
ทำไม่ได้
คนจะมองเห็นติดสกอตเทปแค่อันเดียวเองอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะสวยงาม
อ่ะ
อืม
เรียบร้อยเห็นไหม
อ่ะจิ๋วทำเลยค่ะ
นี่มาแม่ช่วยละกันแม่บอกจริงว่าเนี่ยมันยากเพราะของน้องพริมเนี่ยตรงนี้มันยาว แค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว
ไม่สวยเลยอ่ะ
นี่ไงสวย
สวยสวยอุ้ยหมีอยู่มุมกล่องพอดีเลยเห็นไหม
นี่ไง น่ารักไปเลยอันนี้เป็นคาดเหมือนโบเลย
อืม
แล้วเคมูลกล่องนี้มันถ่ายทำไม่ได้
ต้องใช้สองแผ่นนะแม่ว่า
ด้านนี้เคมูลทำด้านนู้น
เฮ้ยมันจะต้องทำให้พร้อมกัน
ไม่ใช่ ต้องแปะต่อกันก่อนค่ะ
ถอยไปนิดนึงลูก โอ้ยโอ้ยสองแผ่นก็ยังไม่พอเดี๋ยวนะ
อุ้ยสองยังไม่พอเหรอ
โหตายแล้วอ่ะคือกระดาษเรามันแผ่นเล็กด้วยที่สำคัญน่ะ
เนาะ
เดี๋ยวคุณแม่วัดก่อนนะหา solution ก่อน เอาอีกแล้ว อีกแล้วเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงเล่นจนได้เรื่องอ่ะ
หัวค่ะเสร็จแล้วเย้
โอ้ยติดสกอตเทปก่อนค่ะดาวเยอะดีแม่ชอบดูสิ
ใช่เด็กจิ๋วชอบ
สวยไหม สวยไหมคะ
ของเด็กจิ๋วเสร็จแล้วของของเด็ก
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ของพี่ออย
เอ๊ะทำไมของเองที่ของเองไม่
โอ้ ย
อะไร
ตรงนี้เดิมมันมีหูหิ้วแล้วเขาก็เลยจะหยิบหูหิ้วแค่หยิบก็ขาดเลยค่ะใช้อุ้มไปอุ้มไปอุ้มสวยๆนะคะระวังขาด
ลากกระเป๋าไป
เอออย่าอุ้มดีๆอุ้มสองมืออย่างนี้อุ้มโอเคโอเคโอเคเอาวางดีๆนะแม่อุตส่าห์ห่อนะนั่นน่ะ นี่ไง
เย้เสร็จแล้ว เป็นเรื่องของขวัญวันเกิดเด็กจิ๋วอะ
โอเค
เย้แล้วของขวัญวันเกิดเด็กจิ๋วหายไปไหนอะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ให้มาม่าไงกระเป๋าตังไงกระเป๋าตัง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
กระเป๋าตังกำลังเดินทางมาอยู่
กระเป๋าตังกำลังเดินทางไงบ๊ายบาย